ฮัลโหลจิตตู่สวนสัตว์สวัสดีคนไทย นอกโลกกันด้วยนะครับเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปเพราะผมไม่ว่างนะครับผม ผมจะมาทำคลิปให้รีวิวโซฟีตายของ Roblox ให้ดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่ Roblox กันเลย มันจะมีอยู่แถวๆนี้ นะฮะ มัน อยู่ที่นี่ไงโซฟีตายมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับมีโซนยิงกันนะครับ นี่ครับ เราไปดูกันว่า มันจะได้แค่ไหน เราจะไม่เปิดกล้องกันนะ เราแค่ไม่อยากเปิดหน้าเฉย เออ มันกันดีกว่า let's go โซนสอง โซฟีได้โซฟีได้ นี่ครับก็จะประมาณนี้ออกแต่งได้สวยมาก ครับคุณคุณเราก็จะแต่งได้สวยมาก แล้วก็เรื่องของกู เราจะใช้ปืนจากไหนอะ เราตายก่อนนี่เราเปลี่ยนดานนี่เฮ้ยผมเป็นกระสีแล้ววะ นี่ไงแล้วนี่ก็เป็น แรกๆเริ่มขับไม่ได้ครับแต่ผมจะพาไปดู แรกๆเริ่มขับไม่ได้ครับผมขับไม่เรือไม่ไม่เป็นนะเรือมันขับคนเลย เออใครขับเป็นเนี่ยช่วย ได้คำมาหน่อยครับ ขับไม่ได้จริงๆ ขอเอาตู้เป็นลูกกัน มันนั่นคือเรื่องการไม่ให้เขาเลย อืม มีทั้ง เสียงอะไรวะ เสียงตึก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 กันอ่ะ นี่ครับ ลองขับแล้วมันก็ไม่ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ นี่จบแค่นี้กันนะครับ ท่านจะจะกิจใจกิจใจ วันนี้ผมเพื่อนมันได้เลย ไม่ได้แล้วที่จะรีวิวให้นะครับ ถ้ารีวิวด่านนี้ ด่านนี้ครับเป็นรูปบ้านหรือว่าสัน มาครับเรือมาครับหรือว่าสัน นี่ครับ ด่านน้ำท่วมหรือว่าด่านสไปเดอร์แมนด่านรถนี้หรือพี่ไฟมักจะ มาบวกกันด้วยนะครับ มีหลายด่านเลยโอเคนั่นดู คลิปนี้เนาะ น้องก็ถ่ายคลิปไม่ได้ครับเนื่องจากว่า โอ้ย น้องก็ก็ไม่ค่อยถ่ายคลิปได้ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ โอเคใครที่ติดตามน้องผมเนี่ยจะเริ่ม ตามช่องผมด้วยไปกัน let's go แค่นี้เลยนะครับ